นะครับ นี่คือมนุษย์ใหม่นะครับ2 วันไปนะครับ ไปวันละบริจาคไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารแห้ง นะครับผ้าจากเราขนลงไปอย่างเดียว
6 คันรถ
วันละ
6 คันรถ
6 คันรถ6 ล้อ
6 ล้อครับผมแม้กระทั่งไม่เฉพาะทหารเนาะ
เราไปเยี่ยมทหารด้วยเราไปเอาไปมอบให้เลย
ก็เป็น
แล้วก็พี่น้องอยู่ในศูนย์อพยพต่างๆเราไปรองนายก
ใช่
นะครับท่านนายกก็ท่านมาบ่ท่านรอง
น่าจะเดินทางมาแล้วเมืองนะครับได้ นำรายชื่อนะครับ
ครับนะครับ
ได้
ถ้าใครไม่ลงทะเบียน
แจกซอง ใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวไปเข้าอันที่ปรึกษาหนุ่มกับพ่อสมศรีพันธ์เป้าครับ
ไปกับท่านพ่อผู้ใหญ่สมศรีพันธ์เป้า
เพราะว่า บริเวณพื้นที่ ซอยเข้าทางบ้านโคกกลางครับ
ครับ
มันมีเหมือนดูในหนังของ คุณหม่ำไหมครับที่บอกว่ารับอ๋อนึกว่าเข้าข้างภรรยา
ไม่ ผมเข้าวัดเข้าวาผมฟังธรรม เอาลงทะเบียนด้วยนะครับใครไม่ลงทะเบียนวันนี้เราแจกซองผ้าป่าแน่นอนครับ เพื่อจะสมทบทุนเราไปมีเจ้าของแล้ว
มีเจ้าของแล้วครับ
นางวิไลพรบุญสวี ครับผมถ้าใครลงทะเบียนไม่ทันก็ว่า
พระเป็นไรพุทธิสาวงศ์ครับเรียนเชิญครับท่านเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ครับหัวหน้าคมกิจไตรยศใช่ครับเชิญครับแล้วก็ท่านประธานใน
คนน่ะยิ้มท่ายายวัดดีวัดดีลูกๆหลานๆได้คนน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่คุณยายพินนะครับเจ้าของสวนแห่งนี้
นี่นะครับ นี่คือเจ้าของสวนครับคนที่ยิ่งใหญ่
อันนี้พร้อม ฉายาครับ
คนเป็นมาของสวนเรา
นับ
หนึ่
1
ง
2
สองสาม
3
สี่ ห้าเปิดเลยครับท่าน
ขอเสียงปรบมือครับ
เสียงปรบมือดังด้วย
ขอบคุณท่าน
ขอบคุณครับ
ชนานาถสกุลสมบัติครับเกษตรและสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
หัวหน้าก่อนถ่ายรูปก่อนหัวหน้าส่วนถ่ายข้างหลังเลยครับหัวหน้าส่วนนะครับ
นะครับร่วมถ่ายรูปรวมนะครับ หัวหน้าสวนนั่งมี ผู้ร่วมครับ
mini heart นะครับ mini heart ครับ mini heart
กับ mini heart ครับ
love love ครับ love love
love
love love ครับ ผมว่าอยากให้มีท่านยายพินเอสดาฮา
อย่าห่างเป็นพันจากเมือง
หนึ่งสองสามยังไม่ขาดครับท่านยังไม่ขาด
โอเคครับ
โอเคตบมือดังๆด้ว
ขอบคุณครับ
ย
ลำดับต่อไปครับ
เอาถ่ายรูปครับถ่ายรูป
ลำดับต่อไปถ่ายรูปตรงจุดนะครับจุดเช็คอิน
ยังไม่ได้
ลำดับต่อไปผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับเดินชมเยี่ยมชมสวนนะครับ วันนี้เราจำหน่ายที่10ครับส่วนโพลิซี่ครับ300 บาทนะครับในวันนี้ที่จำหน่าย ที่ถูกจำหน่ายที่450 บาทนะครับ
อันหน่วยดิบมันสามารถตำได้บ่ครับ ตำคือพุงได้บ่
ไม่อยากรู้ไง
ครับ
อยากรู้ว่ามัน 5,000เพราะอะไรอ่ะ
ประกายเพชรมีกี่ต้นคะ
ต้นเดียวครับ มีสองหน่อ
สองหน่อ ต้องขยายพันธุ์ เยอะๆโอ้อันนี้โอ้ลูกเขาใหญ่
โอ้
อันนี้เหรอโลละ5,000 โอ้มัน
ลูกใหญ่ครับ ครับผม
ใครมาซื้ออะคะ
ผลสดอะนะคะ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพ
อืม
ทีมงานนะครับ
เขาซื้อกี่กิโล
2 กิโลเลยครับ มันไม่ใช่สองสบายไปแล้วครับ
อ๋อมีสอง
ผมจะให้หน้าชิมนะครับ
สวยสวย
ถ้า5,000เกรงใจไม่กล้าชิม ให้ท่านสสชิมอย่าเกรงใจ
มีมีดไหมคะ เอามีดมา
ไม่ต้องผ่าครับไม่ต้องผ่าครับ
ท่านเกษตรจังหวัดแบ่ง
เอาพี่น้อง
มาเดี๋ยวพี่ส่งต่อ
พี่น้องชิมนะ
เอา
พี่เหรอ
เอาเธอพี่นี่ได้อยู่แล้ว
มันเต็มที่ครับเป็นเต็มที่ครับเต็มที่แล้ว
เดี๋ยวต้องถ่ายรูปก่อน
ผมในสันนะครับ หรือคุณออยนะครับ
สวนตัวนี้เขามีปัญหาอุปสรรคในการปลูกที่ไหนนะครับแนะนำนะครับ
อุปสรรคก็ไม่มีนะครับแต่มีที่เรื่องการดูแลรักษานะครับ เครื่องพวกหนอนพวก ด้วงสาคูนะครับตัวสำคัญนะครับสาคูตัวที่ เหลืองๆมีงวงหน้าครับสาคูตัวนี้กินข้างในก่อนครับ กว่าเราจะรู้นี่มันจะ ต้นจะเฉาหรือตายนะครับหรือตายพูดง่ายเราต้องทำที่แก้ได้ครับตัวนี้หนักมาครับหนักมาก ส่วนเรื่องน้ำเนี่ยน้ำเราน้ำห้วยน้ำห้วยโผล่ครับขึ้นมา สูงมาพักที่หนองแล้วปล่อยลงครับ เราจะไม่หดที่ลำใบครับที่ใบครับหดที่เราเง่าเลยต้นนะครับ รอบต้นนะครับ ถือสวนเราก็เป็นสวนชีวภาพนะครับจะไม่มีเคมี ครับเป็นไม่มีเคมี
พื้นที่กี่ไร่นะครับ
5 ไร่ 2 งานครับ แต่พื้นที่ปลูกจะมี5 ไร่ครับ
กี่ต้นนะครับ
120 ต้นครับตัวผู้นี่20 ต้นตัวเมีย101ครับ
มีพันธุ์อะไรบ้างครับตอนนี้
มีพันธุ์นะครับมีบาฮีแดงบาฮีเหลือง โคโนซี่แอมเพชรดาฮานและประกายเพชรนะครับ5 สายพันธุ์นะครับ
โดยเฉพาะประกายเพชรคือสุดยอด
สุดยอดครับเป็นไฮไลท์ของสวนครับแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับเหลือแล้วครับ
ครับปีนี้คาดว่าได้ผลผลิตประมาณเท่าไหร่ครับ
ปีนี้นะครับประมาณ5 ตันนะครับ5 ตันนะครับ ที่คงเหลือมันสัก3 ตันได้ครับที่เหลือ ก่อนนั้นเลี้ยวขายไปก่อนแล้วครับขายไปตั้งแต่เดือน กรกฎาคมครับเริ่มขายมาครับที่ส่งออนไลน์บ้างขายได้ปลายคันเน็ตครับ ที่เราขายมา
ที่เห็นติดป้ายตรงถนนทางไปหลวงปู่ศิลาใช่ไหมครับ
ครับครับใช่ครับ
ฝากเชิญชวนครับ
ครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ครับทางใกล้ทางไกลที่ผ่านทางเส้นสีเลนใหม่ครับปู่ศิลาได้ชมได้ครับเปิดฟรีทุกวันนะครับตั้งแต่2 โมงเช้าถึงเย็นนะครับ ชมได้ครับฟรีครับกินชิมฟรีได้ครับ เชิญครับ ขอบคุณครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชนานาถสกุลสมบัตินะคะเกษตรและสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับวันนี้เรามาเห็นสวนแล้วเรามีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
มีความรู้สึกว่าดีใจกับเกษตรกรทาง ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะที่ว่าสามารถที่จะ เรียนรู้แล้วก็พัฒนาจนมาได้จนถึงวันนี้ค่ะวันที่เปิดสวนแล้วก็มีผลผลิตให้ หัวหน้าส่วนในจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะโดยเฉพาะหน่วยงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเรามาแทบครบทุกหน่วยงานนะคะ ค่ะ
ครับรู้สึกว่าสวนตรงนี้จะเป็นสวนแห่งแรกของกาฬสินธุ์ที่มีพันธุ์ประกายเพชรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ได้ชิมแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ชิมแล้วมีความรู้สึกคือมันอร่อยอร่อยแล้วก็มีความฉ่ำฉ่ำนี่คือมีทั้งความหวานแล้วก็มันมีน้ำอยู่ในตัวนะคะน้ำความหวานจากตัวผลของอินทผลัมอะค่ะซึ่ง ถ้าเทียบกับพันธุ์อื่นๆแล้วพันธุ์ประกายเพชรนี่ก็คือ น่าจะดีที่สุดณขณะนี้ค่ะ
ครับทางหน่วยงานเรามีวิธีการจะยกระดับสวนตรงนี้ให้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ต้องให้ อย่างแรกเลยต้องให้องค์ความรู้ในเรื่องของ GAP อะนะคะที่จะค่อยๆพัฒนาแล้วก็ไปสู่ GAP ค่ะ จนถึงเกษตรปลอดภัยแล้วก็นำไปสู่เกษตรอินทรีย์ค่ะ
ครับฝากเชิญชวนชาวประชาชนมาเยี่ยมชมสวนหน่อยครับ
ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะแล้วก็ชาวจังหวัดใกล้เคียงนะคะก็ขอเชิญมาชิมช็อปที่สวน ยายพินนะคะ
ครับสวัสดีครับผมคมกฤษไตรยศนะครับเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้ก็ได้มาร่วมกิจกรรมเปิดสวนอินทผลัมของยายพินนะครับก็รู้สึกยินดีนะครับ กับเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จก็ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรชาวกาฬสินธุ์นะครับในการเลือกปลูกพืชทางเลือกใหม่นะครับนอกเหนือจากพืชเชิงเดี่ยวนะครับก็มีพืชที่หลากหลายที่เราสามารถมาปลูกในพื้นที่แล้วก็มีแปลงที่ ทดสอบแล้วได้ผลนะครับเราก็สามารถขยายผลไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการพิจารณาเลือกพืชที่จะปลูก ให้เหมาะสมกับพื้นที่ตนเองเนี่ยเราก็ต้อง ส่วนหนึ่งก็คือจะต้องดูพื้นที่นะครับว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ความตั้งใจของพี่น้องเกษตรกรเองนะครับ หลายพืชนะครับที่เป็นพืชเศรษฐกิจใหม่เราสามารถดำเนินการได้ในพื้นที่กาฬสินธุ์แต่สิ่งที่เราจะต้องไม่ขาดนะครับก็คือในเรื่องความ ตั้งอกตั้งใจเอาใจใส่ในการดูแลรักษานะครับ เชื่อแน่ว่าพืชที่เราเลือกมาปลูกนะครับก็จะทำให้ประสบผลสำเร็จและสร้างรายได้ให้เราได้ครับผม